วันนี้คิดยกกำลังสองชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยกับเรื่องของภัยเงียบของคนไทยนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นปัญหาใหญ่ คือหลายคนไม่รู้ตัวนะคะว่าตัวเองเนี่ยมีพยาธิใบไม้ในตับ แล้วพยาธิใบไม้ในตับเนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นบ่อเกิดของมะเร็งท่อน้ำดีนะคะ เรื่องนี้มีความสำคัญอย่างไร และจะมีแนวทางออกใน แง่มุมไหนบ้างนะคะ วันนี้พูดคุยกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวันนี้ประธาน TDRI นะคะ คงจะต้องหยิบเรื่องนี้มาคุยเพราะว่าหลายคนเนี่ยบอกว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลย แล้วไม่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นคนหนึ่งที่มีพยาธินะคะอาจารย์ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญครับเพราะว่าคนไทยนะครับเสียชีวิตจากมะเร็งตับก็ดี
ค่ะ
มะเร็งท่อน้ำดีก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะจำอะไรจากรายการนี้
ค่ะ
ปลาดิบควรเลี่ยงเพราะว่าเสี่ยงมะเร็งนะครับ
แต่ว่าอาจจะมีคำถามว่าเอ๊ะปลาดิบคือปลาดิบทุกชนิดไหมเพราะบางคนก็ชอบทานซาซิมิชอบทานอาหารต่างประเทศนะคะ
ครับผมเองก็ชอบทานปลาดิบแบบปลาดิบญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็ได้ศึกษาดูมีความเสี่ยงอยู่บ้างแต่ความเสี่ยงของปลาทะเลนะครับที่มาทำซาชิมิแล้วถ้าเกิดบริหารจัดการนะครับจัดเก็บดีส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีพยาธิที่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับแต่ถ้าเป็นกรณีปลาน้ำจืดดิบนะครับเช่นปลาลุ่มแม่น้ำโขงที่คนไทยคนในภูมิภาคแถวนี้ชอบทานกัน
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อือฮึ
ก็คือปลาดิบในรูปของปลาร้ากรณีแบืบนี้ครับความเสี่ยงจะสูงที่อาจจะทำให้เกิดพยาธิใบไม้ในตับและวันหลังก็กลายเป็นมะเร็งท่อน้ำดีได้ครับ
อ ม อืม ส่วนใหญ่ก็จะเจอแถวแถบภาคอีสานหรือภาคเหนือใช่ไหมคะที่จะหลายๆคนจะมีเมนูที่เป็นลักษณะของดิบอะค่ะ
เมนูโปรดนะครับลาบปลาดิบนะครับปลาร้าซึ่งจริงๆแล้วว่าไปแล้วไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เรียกได้ว่าแทบทั้งภูมิภาคนี้เมียนมานะครับลาวนะครับกัมพูชาเวียดนาม
อืม ค่ะ
ตลอดจนภาค เมืองจีนบางภาคนะครับก็จะมีการติดพยาธิใบไม้ในตับในสัดส่วนค่อนข้างสูงครับเช่นลาวนะครับเรียกได้ว่าตรวจ4คนเฉลี่ยจะเจอคนหนึ่ง
อืม อืม
นะครับส่วนไทยตรวจ5คนจะเจอสักคนหนึ่งแต่ว่าจะชุกชุมแถวแถวภาคอีสานเยอะครับบางทีบางพื้นที่ตรวจ2คนเจอคนหนึ่งในระดับนั้นเลยครับแล้วก็อย่าไปตายใจว่าปกติเราไม่ทานปลาดิบแล้วเราจะไม่ติดเชื้อพยาธิใบไม้นะครับนี่คือคุณหมออรรถพรนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ลิ้มปัญญาเลิศท่านเป็นรองเลขาธิการสปสช.คือบัตรทองนี่แหละครับ
อืม
ตัวท่านเองก็คิดว่าท่านไม่ติดท่านก็มาโฆษณาให้คนไทยใช้สิทธิ์บัตรทองป้องกันมะเร็งท่อน้ำดีนะครับโดยรับชุดตรวจพยาธิใบไม้ในตับแต่ว่าวันหนึ่งมีคนบอกว่าท่านตรวจหรือยัง
ค่ะ ทดลองดู
ท่านก็เลยไปตรวจแล้วพบว่าท่านก็ตกใจเพราะท่านก็ติดพยาธิใบไม้ในตับเช่นเดียวกันแต่ก็เป็นเรื่องที่รักษาไม่ยากครับกรณีนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะแล้วนี่มันมีโอกาสติดได้ง่ายๆเหรอคะหมายถึงว่าจากอาหารที่ปนเปื้อนแบบนั้นก็ได้เหรอคะ
ใช่ครับส่วนใหญ่ติดจากอาหารปนเปื้อนครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างนะครับเราอาจจะรับประทานส้มตำแล้วเราบอกว่าไม่ใส่ปลาร้าแล้วเราก็คิดว่าเราไม่ทานปลาดิบถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า ครกก่อนหน้านะครับถ้าเกิดคนขายเขาไม่ได้แยกครกครกนี้ปลาร้าครกนี้ไม่ใช่ปลาร้านะครับก็อาจจะมีปนเปื้อนมาหาของเราได้และกรณีแบบนี้แหละครับทำให้เกิดการติดพยาธิใบไม้ในตับได้ที่ผ่านมาในอดีตการจะตรวจไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะต้องใช้การตรวจอุจจาระนะครับซึ่งมันยุ่งนะครับและการตรวจอุจจาระมันความไวมันไม่ค่อยดีเพราะต้องไปหาดูว่ามีไข่พยาธินะครับอยู่ในอุจจาระมากน้อยยังไง
อืม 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 ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้นะครับทางอาจารย์วัชรินทร์ลอยลมและคณะที่สถาบันวิจัยมะเร็งท่อน้ำดีที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นมีนวัตกรรมสำคัญขึ้นมานะครับก็คือการมีชุดตรวจที่เรียกว่า
ค่ะ
OVATK คำว่า ATK เราอาจจะคุ้นๆกันสมัยโควิด
ค่ะคุ้นๆ ค่ะ
-19 ใช่ไหมครับซึ่งเราตรวจสารคัดหลั่งนะครับในคอในจมูกและแป๊บเดียวรู้เลยว่าเป็นหรือไม่เป็น
ค่ะ
กรณีแบบนี้เหมือนกันครับตรวจปัสสาวะนะครับ10 นาทีรู้ผลเลย
โอ้ไวมาก
แล้วคนที่อายุ15 ปีขึ้นไปมีสิทธิ์ตรวจนะครับถ้าอยู่ในโครงการบัตรทองนะครับก็ไปตรวจที่ร้านขายยาคลินิกแลบของบัตรทองได้โดยสามารถตรวจได้ปีละ1ครั้งนะครับโดยบอกว่ามีความเสี่ยงเช่นอาจจะเคยรับประทานอาหารปลาดิบมาอย่างนี้เป็นต้นครับ
อืม อ
ข้อืดีก็คือตรวจง่ายและถ้าเกิดพบนะครับว่าเป็นและยังอยู่ในระยะแรกๆ
ม ค่ะ
การรักษาด้วยการกินยาง่ายๆนี่แหละครับมีผล 90% เลยที่จะรักษาไม่ให้เป็นมะเร็งอย่างนี้ได้ครับ
อืม เจอไวหายไวแล้วก็
ถูกต้องครับแต่ต้องไปตรวจ
มีโอกาสดีกว่าอ๋อต้องไปตรวจค่ะ
ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะแต่ว่าเราจะต้องไปหาที่สปสชก็คือคลินิกชุมชนใช่ไหมคะที่เขาจะมีชุดคิตแจกปกติแล้วเขาก็จะแจกฟรีถูกไหมคะอาจารย์
ฟรีครับผนึกกำลังทีมไทยแลนด์นะครับซึ่งมาร่วมกันนะครับทั้งหน่วยงานในกระทรวงสาธารณสุขกับหน่วยงานในกระทรวงอุดมศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นสกสวหน่วยบริหารวิจัยอย่าง
ค่ะอืม
T-Cells นะครับอย่างสวรสต่างๆ
อืม
กำลังผนึกกำลังกันว่าเรื่องนี้เรามีนวัตกรรมดีๆออกมาแล้ว
อืม ค่ะ
ทำยังไงถ้ามีการตรวจเยอะๆคนไทยจะไม่เจ็บป่วยนะครับจากพยาธิใบไม้ในตับและสุดท้ายจะไม่เป็นมะเร็งท่อน้ำดีและถ้าเกิดเราทำสำเร็จในประเทศไทยซึ่งคาดว่าอาจจะมีคนเสี่ยงนะครับ8 ล้านถึง10ล้านคน
อืม ค่ะ โอ้โฮเยอะมากนะคะ
ถ้าทำเมืองไทยสำเร็จผมคิดว่าไปช่วยประเทศเพื่อนบ้านต่อได้เลย
ค่ะ
เมียนมากัมพูชานะครับลาวมีคนเสี่ยง
อ๋อ
1ล้าน2 ล้านคนและเวียดนามเป็นประเทศใหญ่นะครับก็อาจจะเสี่ยงใกล้ๆ10ล้านคนเลยถ้าทำได้ประเทศไทยจะสามารถนอกจากช่วยประชาชนไทยแล้วยังจะช่วยประเทศเพื่อนบ้านได้อีกด้วยครับ
ค่ะ อ๋อ อืมถ้าแบบนี้มันก็ง่ายเพราะว่าชุดตรวจเนี่ยมันได้ผลไวแล้วก็สามารถกระจายไปได้เยอะๆเลยแบบนั้นนะคะค่ะแต่ว่ายังไงก็ตามมันก็ต้องอยู่ที่ต้นทางว่าเราพยายามที่จะไม่ทานของดิบ
ถูกต้องเลยครับ ถูกต้องครับเพราะไม่งั้นวันนี้ตรวจเจอนะครับแล้วก็ทานยารักษา
เบื้องต้นก่อน ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไปทานอีกเดี๋ยวก็ติดอีกถูกไหมครับก็จะมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นปลาดิบควรเลี่ยงนะครับปลาดิบในที่นี้หมายความเป็นพิเศษถึงพวกปลาร้านะครับลาบปลาดิบอะไรต่างๆพวกนี้เพราะมันเสี่ยงมะเร็งครับพยาธิพวกนี้แพร่หลายได้นะครับอย่าตายใจว่าเฮ้ยเรากินสะอาดมาตลอดเราจะไม่ติดขนาดคุณหมอนะครับรู้เรื่องดียังติดได้นะครับแล้วก็ข้อดีคือมันตรวจง่ายนะครับหายง่ายนะครับ
ไปทานใหม่อะฮะ ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
และถ้าทำสำเร็จนะครับอย่างที่มหาลัยขอนแก่นทำนะครับซึ่งต้องให้เครดิตทีมงานอย่างยิ่งเลยไปช่วยสปป.ลาวด้วยนะครับผมคิดว่าถ้าประเทศไทยทำแบบนี้นะครับเรามีเรื่องอะไรที่ก้าวหน้าซึ่งเกิดขึ้นจากการวิจัยพัฒนาได้เงินจากกองทุนววน.คือกองทุนวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วขยายผลหลังจากช่วยคนไทยแล้วไปช่วยเพื่อนบ้านด้วย
อืม
ผมคิดว่าคนไทยจะเป็นที่รักของประเทศเพื่อนบ้านต่อไปทำมาค้าขายนะครับหรือดำเนินการทางการทูตก็จะง่ายขึ้นเยอะครับ
อืมอาจารย์พูดแบบนี้มันเหมือนกับเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งได้เหมือนกัน
ถูกต้องครับนี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของจริงเลยครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ